สัมภาษณ์ด้วยค่ะ กระบวนการค่ะ กระบวนการทำทำข้าวหลามชุมชนบ้านตะโก เป็นการทำข้าวหลามแบบโบราณสูตรอร่อย แล้วก็คนกินแล้ว คนกินแล้วติดใจ
ครับผม ใช่เลย
แต่ก่อนนี้เคยทำขายใช่ไหมคะนี่เขาทำขายกันใช่ไหมคุณยายเตยเขาทำขายใช่ไหม
ครับ
อืมทำขายตามงานวัดงานวางานบวชเอองานวัด
តែ លេខ
เออ
មកដកជីម្ចាស់គេមโนយកជីអាច
ขายเลี้ยขายเลี้ยขายเอามาเลี้ยงลูกหลวงพี่เตื้อจนใหญ่เนาะ
គោ
อืม
បាទ
ใช่
สูตรสูตรโบราณโบราณ
មិនដេញ មានណានោះ មានណាសូ ដេញ រឿង មានណា សូ
เออ แล้วแกเรียนมาจากไหนคะสมัยนั้นคือมันหรือว่ามันมีทำมาแต่เดิมอยู่แล้ว
មកមានណាដេញ
ทำมาแต่เดิมตายายแห
ทำมาแต่
อ๋อที่นี่ก็ตายายเขาก็ทำเนาะ
นแต่สมัยรุ่น รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นแหน
តែទៅ អុយទេដាំតាន់លក់នៅពេញមុខផ្ទះនោះហើយ។
อ๋อ
ทำมาตั้งแต่ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ต่อเนื่องกันมา
แล้วก็เป็นมรดก
มรดก
ตกทอด
ประจำหมู่บ้านเลยประจำหมู่บ้าน เอาไปขายด้วยขายบนเขาพนมรุ้งขาย
อืม
นั่นน่ะ
ตามงานวัดงานวาแต่ก่อน
สมัย ทำขาย แต่ก่อน มียายเตย ยายไล่ หาบ ไป
สมัยเขารุ่นรุ่นแหละเนาะใช่ไหม
บนเขา
สมัยเขา รุ่นรุ่น
รุ่นรอ
หลอกลูก
ชราแล้วเป็นเรียนเป็นโตเป็นหนุ่มเป็นสาวไปแล้ว
รุ่นแล้ว ทำ
ห้าสิบปีหกสิบปี
ก็ ตายายทำมาก็ลูกหลานก็ทำตามมาเรื่อย แต่สูตรอาจจะ อืมอาจจะขาดนิดหน่อยไม่เหมือนตายายก็ทำอร่อย